ใครที่กำลังทำอะไรใหม่ ๆ อยู่ในตอนนี้นะคะ และกำลังศึกษาหาความรู้นะคะ ว่าวิธีการของความสำเร็จ วิธีการของความร่ำรวยเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ และตอนนี้หากคุณนะคะกำลังสับสนในตัวเองว่า แล้วฉันจะเดินไปทางไหน แล้วฉันจะต้องทำยังไง ถึงจะเป็นเส้นทางของความสำเร็จที่แท้จริง ถึงจะไม่พลาดนะคะมาบอกเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ วิธีการของความสำเร็จนะคะ ไม่ตายตัวค่ะ ไม่ตายตัวนะคะ วันนี้ค่ะถึงแม้คุณจะไปศึกษาหาความรู้จากใคร ไปอ่านใน YouTube Google หรือว่าไปดูมาจากเพจไหน ท้ายที่สุดค่ะ คุณต้องกลับมาสมดุลนะคะกับใจตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวคุณนั้นนะคะ จะรู้ดีที่สุดว่าวิธีการไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะ วันนี้ค่ะไม่มีความผิดพลาดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ายังไงคุณต้องได้เผชิญมันอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าคุณจะได้เจอแน่ๆนึกออกไหมคะและนั่นแหละเวลาที่เราเจอนะคะ ความแบบที่แบบไม่ได้ดั่งใจ ความไม่สมหวังหรือว่าที่เราเรียกว่าความผิดพลาดเนี่ย มันก็จะทำให้เราอ่ะแข็งแกร่งเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และนั่นแหละมันจะเป็นครูที่ดีนะคะ ให้กับเรานะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะได้เรียนรู้นะคะ ดังนั้นต้าบอกเลยค่ะวันนี้นะคะ ไม่มีความผิดพลาด มีแต่การเรียนรู้เท่านั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณทำวิธีนี้แล้วนะคะ มันไม่ work คุณก็แค่เปลี่ยนวิธีการ ถ้าเปลี่ยนวิธีการทำวิธีนี้ไม่ work ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าความสำเร็จไม่ตายตัว และความสำเร็จนั้นนะคะ ไม่มีสูตรเฉพาะความสำเร็จเป็นแบบของใครของเรานะคะ กลับมาสมดุลที่ใจตัวเองไปเรียนออกไปเรียนมาเยอะๆเนี่ยกลับมานะคะ มาทำมาลงมือทำเรียนลงมือทำเรียนลงมือทำเพราะว่าการลงมือทำนั้นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสั่งสมประสบการณ์ และตัวเรานะคะจะรู้เองว่าทำแบบไหนนะคะ ที่มันใช่กับตัวเราที่สุด และอย่าลืมนะคะ ทุกการทำทุกคนตั้งเป้าหมายนะคะ เราอยากไปถึงเป้าหมาย เราทุกคนอยากประสบความสำเร็จ เราทุกคนอยากมีความสุข เราทุกคนอยากมีเงินเยอะๆนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ อย่าลืมสมดุลความสุขนะคะ ทุกคนเราต้องมีความสุขในการทำในการทำในการทำระหว่างทางนะคะ เพราะถ้าเราเป็นพลังงานแห่งความสุขนะคะ เราก็จะสำเร็จโดยง่าย แต่ถ้าวันนี้เราทำฝืนฝืนฝืนนะคะ มันก็จะไม่เกิดความสมดุลนะคะกับชีวิตแล้วมันก็จะรู้สึกยากและไกลออกไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นทุกการทำในวันนี้นะคะ ใช้พลังงานความสุขนะคะในการนำทางนะคะ แล้วก็ใช้ใจนะคะในการลงมือทำเป็นพลังใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ คุณทำได้เพราะตัวคุณเองมีทรัพยากรความสำเร็จค่ะ ด้วยรักจากพยาบาลตักกี้นะคะ